คุณไม้เอก
ครับ
ถ้าว่างแล้วติดต่อที่ admin center หน่อยนะครับ
อ่ะมีอะไรหรือเปล่า
ไปทำอะไรอ่ะ
กูปล้นทีไรกูโดนเหลืองอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยผมก็โดนมาก่อนแต่ก่อน
บางทีเขาอาจจะอธิบายเฉยๆก็ได้ ชิวชิวชิว รู้มืออยู่
ไม่ แล้วคือพวกเราเวลาอ่านกฎอะเฮียพวกเราเน้นเถียงด้วยดิเน้นเน้นแบบว่า เน้นแบบว่าตามลายลักษณ์อักษรเป๊ะด้วยเฮียถ้าเกิดมันไม่มีเขียนว่าบริเวณรอบๆ เราก็ถือว่าเป็นข้างในอะเข้าใจปะ
ถูกไงเราเป็นคนตรงไงเราเป็นคนตรง
เอ อเราอะตรงเกินไปเฮีย บอกเขาเขียนเพิ่มได้ป่าวะ
เฮ้ยทำไมมันมีแค่ขาเดียวมันหายไปหนึ่งปากศพอ่ะ
อยู่ในรถ
อยู่อยู่อยู่
อยู่ในรถ
เนียนเนียนเนียน
เนียนอยู่
กินสอบกินสอบ
เอาต้องใส่ดิวะ อ่ะลงไป
ปัดก่อนที่ว่า รู้สึกอันตราย
อย่าช้านะอย่าช้านะเร็ว
เป็นไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ๆไม่มีอะไรก็ออกมา
มันนับเวลาตั้งแต่เริ่มจบนี่
ไม่ใช่ตั้งแต่ออกจุก
อะไรวะสิ
นับไปเนี่ยนับ
สิ
ไอ้สาม
เสียงเสียงผมไม่เนียนตรงไหนวะ
สามสิบวิเนี่ย
เสียงผมไม่เนียนตรงไหนวะ
จบไม่ใช่เหรอที่อ่านอ่ะ
ไม่รู้
ก็ก็ลองดูสิมันมันจกเสร็จแล้วมันนับใหม่ไหมหลอดอ่ะมันเป็นหลอดหรือเปล่า
เออไม่นับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถึงสามสิบวิเนี่ย
มันนับจกเสร็จ
แต่ที่จกอ่ะ
นับจกเสร็จโอ้รถ โอ้เกมซะละไอ้เหี้ยรถ
ไอ้เหี้ยเงินร้อยห้าสิบกองเคเคกองที่
อ่ะอ่ะเหมือนกันเลยว่ะ เออแค่กองนึงเงินร้อยสามสิบห้า
รวยรวยตายเลยแบบนี้ ร้อยห้าสิบหารหารหารไหม
ร้อยห้าสิบเอาเป็นค่าน้ำมันไป
เข้าชมเข้าชม
เออค่าน้ำมันยังแพงกว่าเลย
คุณไม้เอก
ครับ
ถ้าว่างแล้วติดต่อที่ admin center หน่อยนะครับ
อ่ะมีอะไรหรือเปล่า
ไปทำอะไรอ่ะ
ต่อ admin center หน่อย
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไปเลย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 
มีอะไรวะ
พี่พี่เมย์ไปทำอะไรอ่ะ
เออกูปล้นพระตรงไหนวะ
ทำอะไรกันนะ
ไปไปเลย
แล้วเขาเรียกแล้วเขาเรียกคุณไม้เอกคนเดียวนะ
เออ
คืออะไรวะกูงง
ผมไม่เรียกเรา
แม่ไปดึงอะไรที่มันดึงไม่ได้หรือเปล่า
เงินดำก็มีเงินดำไม่มี
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น อันเนี้ยเขาเพิ่งไอ้นี่ไม่ทันหรอก
ไม่มีแต่ปลากับโทรศัพท์
ไม่มีไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกเขาให้ถามไปเฉยเปล่า
อืมไม่แน่ก็ก็ก็คิดคิดไว้ก็คิดคิดไว้ก่อน
แทงในน้ำที่ตกปลาเกี่ยวปะวะ
ไม่เกี่ยวไม่ได้ลอยน้ำ
ไม่ลอย
ไม่ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย
ก็ไปสิจะได้รู้
ไปเดี๋ยวก็ได้ไปนี่
เนี่ยไปอยู่
หรือว่าเขานับว่านั้นเป็น story ในน้ำวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่เขาแต่เขาแต่เขาไม่แต่เขาไม่รีบนี่
แต่นั่นเอาแต่เราอยากรู้ไงเผื่อเราทำผิดซ้ำสองทำไง
เนี่ยรอพาพี่เมฆไปเลยไหมทางนั้น <laughs> จะได้รู้
สำหรับเราสำหรับเรามันอาจจะไม่เกี่ยวไงสำหรับเขาเขาอาจจะเกี่ยวไง
แล้วถ้าอย่างไงเขาโดนก่อนเลยจะตกปลาเลยนะ <laughs> เขาโดนก่อนเลยอันดับแรกอะถ้างั้นอะ
เฮียไม่ตกในน้ำ
ตกเลยนะไว้
กำลังเก็บของนี่ผู้หญิงอะผู้หญิงรถเหลืองยืนเห
หน้าคุกมีคนยืนอยู่สองคนแบบเด่นๆเลยมีใคร
รถเหลือง
โดนทางนี้ปะ
รถเหลือง
ในน้ำมันมีในน้ำไหม
เอาเนี่ยขวาน่ะ
รถเหลืองอีกคันนึงเนี่ย
ไปดิ
ขึ้นมาคนนี้ปลดล็อกรถก่อน
ปลดล็อกไปแล้วมันไม่ขึ้นเอง
รถเหลืองกำลังเก็บของเนี่ย
ไม่ไม่ไม่หมดแล้วหมดเก็บของหมดตัวแล้ว
นี่เหรอเนี่ย
ไอ้ที่จะเดิมจะเดิม
คนเดิมคนเดิม <laughs> คนเดิม
พาพี่เมฆไปเลยอยากรู้ถ้าอยากรู้
คุณไม่เอกปาดเขาเยอะเกินไปหรือเปล่าวะ
มันถามไม่เฉย
เออแต่แต่แต่เขาดูไม่เขาไม่ได้รีบป่ะเขาบอกว่างแล้วค่อยไปอ่ะก็มันน่าจะไม่อะไรมากหรอกมั้ง
เป็นเรื่องใหญ่
เอกเนี่ยมา
อุ้ยงั้นถามเอ้ยเดี๋ยวเรางั้นจะได้ถามพี่รัฐด้วยไอ้เรื่องเราขาเออพอดีเลย
เสียงตึงจะให้เขาแบบว่าคุณไม่เอกครู
เอกค่ะ
ถ้าถ้าว่างแล้วรบกวนไป admin center ได้มุ้ยอย่างเงี้ยหรอ
มันก็ไปเหลืองพี่เมย์
เขาก็เสียงอย่างนั้นอยู่แล้วเออ
กูปล้นทีไรกูโดนเหลืองอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยผมก็โดนมาก่อนแต่ก่อน
บางทีเขาอาจจะอธิบายเฉยๆก็ได้
กดมันใหม่ด้วย ไม่มีอะไรอยากก็แทงแต่แทงในเรเซปโซน
safe zone แล้วก็ไม่ได้ไปเลยนะ
ลั่นตรงได้มุยไม่ ก็เขาบอกว่าก็เขาบอกว่าเสียงเสียงเข้มด้วย ก็แปลก็คือใจเขาพูดแบบแบบคิคุอโนเนะเหรอ
ได้ได้ได้
โอ้โหเราก็โหดร้ายเหลือเกินมันก็ฟังไหมล่ะ
ไม่ได้ปิดเสียง
ไม่ไม่ไม่อันนั้นจะปิดเสียงหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยบอกก็ได้
ปิดเสียงอยู่แล้ว
ป้า ถ้าปิดมันก็คนก็ไม่ค่อยรู้กฎอะสิ
โอ้ยยืนรอเลย ต้องปิดเสียงไหมครับพี่รัฐ
ครับ สะดวกปิดไหม พี่สอบถามก่อนครับ
เอ้ยใครคนอื่นก็เป็นเหรอล็อกขาแล้วแล้วไม่ล็อกอ่ะ
เปล่ามัน เห็นในกฎมันเขียนว่ามันจะล็อกขาตอนกดปล้นเริ่มกดปล้นไงแต่อันนี้คือมันล็อกขาหลังจากปล้นเสร็จแล้วอ่ะ หมายหมายหมายถึงแบบว่านับสามสิบวิอ่ะ
จริงๆเขาไม่น่าจะแบบให้ปิดเสียงเนาะจะได้แบบรู้ๆกันหมดอะว่าแบบเพราะอะไรอะเรื่องพวกนี้เนาะ
โจกงกำลังไปรับ
หรือว่ามันจะกระทบ
รออยู่
ต่อมวลมนุษยชาติ
ตอบ
เขากลัวมันกระทบต่อมวลมนุษยชาติแปลว่ามันต้องเป็นเรื่องใหญ่พี่เอกไปแบกโลกกระทัดอะไรใครไว้วะ
เออไป ทำอะไรบอกสัญญาสงครามอะไรเงี้ย มีชนวนในตัวเองอะไรเงี้ยชนวนแบบระเบิด
เออ
เป็นนโยบายที่
พันธสัญญากับซาตาน พี่เอกไปทำไว้แน่เลย
กินเลือดกินเนื้อ
A few moments later.
ค่ะดูเรื่องของ airdrop เป็นไปได้สุดแหละ
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ไปดูมาละ
มันเขียนว่าอะไรใน
มัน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 ไม่ได้เขียนว่าไอเนี่ย
อยู่นะ หาไม่เจอ
มันมันเขียนว่าพื้นที่กิจกรรมเช่น airdrop ชิงธงเฉยๆอะ safe zone อะ
อ๋อก็ไม่ได้อยู่ในวงปะ
ใช่ใช่ไม่ใช่
อ่ะเขาอาจจะเขาอาจจะเหมารวมแบบคนมารอเล่นหรืออะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์ไม่แน่ใจเหมือนกัน
พี่เคยปล้นแล้วกับพี่เมฆอะรอบนึง มันขอบวง
นั่นแหละไม่ไม่รู้ว่าเขาถึงไหนไงเพราะเพราะไอ airdrop มันไม่มีเขียนด้วยมันไม่มี safe zone บอกด้วย
มารับหน่อยมารับหน่อย
อ๋อว่าไงบ้างอ่ะพี่เมฆ ถามเรื่องล็อกขาด้วยยัง
เดี๋ยวบอกแต่ห้ามพูดห้ามพูดเหรอหรือพูดได้ไหม
ถามก็ได้นะมาถามเลย
อ๋อแล้วพี่พี่เมนโดนอะไรเรื่องไอ้รอบไอ้ airdrop เหรอปะ
ใช่ใช่ airdrop คือเซิร์ฟเซิร์ฟโซน
ดูเป็นไปได้สุดละ อ่ะแต่
รอบรอบนอกด้วยถูกไหม
แทงในวงอ่ะ
แหละเข้าใจตรงกัน
โดนไหมอันนี้โดนไหมถ้างี้
สรุป
คนโดนรอบนอกก็ไม่ได้รอบรอบนอกก็ไม่ได้
แทงข้าง
พื้นที่กิจกรรม
เขาจะโดนใบปะ
คนโดนโดนโดนเหลือง
พื้นที่กิจกรรม
อ้าวแต่ในกฎมันไม่ได้เขียนไว้ปะ
เออพี่บอกไปแล้วพี่บอกไปแล้วพี่บอกไปแล้ว
ว่าบริเวณอ่ะ
บอกไปหมดแล้ว
เอ้าตลกอ่ะอันน่ะมันเขียนบริบริเวณกิจกรรมมันก็คือเล่นเล่นก็ยังเล่นในวงเลยอะมันยังเล่นข้างนอกวงไม่ได้เลยถูกปะถ้าถ้าตามไม่เข้าใจอ่ะ
นั่นแหละก็ไม่เป็นไร ก็จะได้เรียนรู้
เพราะว่า
อ่ะไม่เข้าใจอ่ะกฎก็ยังไม่ได้เขียนเลย
ตามนั้นแหละ
นั่นแหละก็อย่างอย่างเพราะว่าก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือเขาเหมาหมดคือแบบ
ไม่งั้นครั้งหน้าก็ตีนอกวงได้เลยดิเขาก็เหมาหมดปะก็บริเวณในดับอ่ะก็ตีตั้งแต่นอกวงเลยดิ
อืมได้ทางงานได้
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นแล้วก็ตีคนตั้งแต่นอกวงได้เลยดิก็บริเวณในดับอ่ะก็ถือว่านอกวงก็เป็นในดับถ้างั้นอ่ะ
ไม่มันก็ไม่ได้ไงลีเพราะว่ากิจกรรมมันเขาให้เล่นในวง
เนี่ย
นึกออกปะ
เนี่ยรูปแบบการเล่นมัน
บริเวณกิจกรรมเปล่า
รอไม้เอกอธิบายอีกรอบหนึ่งก็ได้
นั่นแหละนี้เข้าเข้าใจได้อยู่อันอันนี้เข้าใจได้อันนี้เข้าใจได้อยู่
เย็นใจเย็น
เพราะตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าอันนี้เขาเพราะว่าแบบก็แบบคนมาเตรียมกิจกรรมอะไรเงี้ยหรือแบบคนไปรอหน้าชิงธง
ถามดิซีรีส์มาถามดิเรื่องล็อกขา
หรืออะไรอย่างงี้ไว้เชียร์นะเดี๋ยวมาอันนี้เข้าใจได้อยู่เว้ย
ถามเลยเข้ามาถามเลย
แต่แต่มันเข้าใจอยู่เว้ยไอ้เรื่อง AirDrop อะว่าแบบแต่ว่าแต่แค่นั่นแหละอ่ะอย่างอ่ะอย่างพี่ลิฟอย่างอย่างอย่างพวกเราหลายคนมันเล่นมันเล่นเวลามันเวลาอ่านกฎมันก็อ่านตามลายลักษณ์อักษรเลยไงเข้าใจใช่ปะแล้วมันเขียนเนี่ย safe zone มันเขียนว่าพื้นที่กิจกรรมก็ให้เขาให้เขาเขียนเพิ่มก็ได้นะถ้าเกิดฟังอยู่นะเออก็เขียนเพิ่มไปนะว่าแบบบริบริเวณรอบๆอะไรเงี้ยกี่เมตรกี่เมตรอะไรอยู่แล้วแต่ว่าไป
ไอเลี้ยวไปไหน
อยู่อยู่อยู่เรียบร้อยเลยดิอย่า airdrop เวลาเป็นไงไอ้เหี้ยถ้ากูถ้านี่ถ้ากูเอามีดมาด้วยนี่กูโดนอีกคนนั่นเนี่ย
ชิวชิวชิว รู้มืออยู่
ไม่แล้วคือพวกเราเวลาอ่านกฎอะที่พวกเราเน้นเถียงด้วยดิเน้นเน้นแบบว่าเน้นแบบว่าตามลายลักษณ์อักษรเป๊ะด้วยไอ้เหี้ยถ้าเกิดมันไม่มีเขียนว่าบริเวณรอบๆเราก็ถือว่าเป็นข้างในอ่ะเข้าใจปะ
ใช่ ใช่ไง ก็ถูกไงเราเป็นคนตรงไงเราเป็นคนตรง
เออเราอะตรงเกินไปไอ้เหี้ย บอกเขาเขียนเพิ่มได้ป่าวะ เอ้ยหรือเขาบอกเขาทำสองเขาทำวงครอบได้วะสำหรับคนดูอะ
ไม่ที่จริงอ่ะมึงก็เอาเอาเอา area เขียน safe zone ไปเลยถ้า airdrop อย่างนั้นอ่ะมึงเขียน safe zone ไปเลยดิ
ทำได้แบบแบบแบบพอ
รอบ
AirDrop มันขึ้นปุ๊บให้มันขึ้นคำว่า safe zone อย่างนี้ไปเลยนะ
ๆเออแล้วก็แบบแล้วก็แบบรอบๆนอกตรงถึง area ไหนขึ้น safe zone มันก็เขียนไปเลยดิจบ
เออจริงๆนั่นถ้าทำได้ก็ก็ดี
แต่อันนี้มันไม่ได้ขึ้น safe zone เนาะใครจะไปรู้
ได้
มันรั่วอะไรวะ
ได้ถามได้บอกเขาไปปะว่าแบบ
กูรู้แล้วใคร
ทำให้มีได้ไหม
โจ ใคร
ไม่ได้บอก
ใครนะ ใครอะ
อ่ะแล้วถ้ากรณี AirDrop หมดแล้วอ่ะ
airdrop หมดแล้วก็น่าจะได้อะเพราะมันเลิกมันจบกิจกรรมแล้วไงมันมันเป็นกิจกรรมไง
มันตายหากันอยู่เราใส่เลยได้ปะ
เหี้ยอันนั้นก็ไม่ได้ละ
อ่า
มองทำไมยืนยืนเงียบเลย
ไม่พี่ เออไม่ไม่ได้หรอกเล่นแยกก็พอกัน
อ่ะ เอาเอาง่ายๆนะเอาตรงๆอย่าไปอย่าไปยุ่งกับ AirDrop เลยถ้าไม่ใช่ story ถ้าถ้าถ้าไม่ใช่ story อ่ะอย่าไปยุ่งกับ AirDrop เลยจบ ชิงธงด้วยแต่ชิงธงไม่น่ามีใครยุ่งอยู่ละมันอยู่ตรงสะพาน
ไป Let's go
ไม่ลองรถวะ หายใจอีกเหรอพี่เมฆ
เอาไม่แต่เราทำถูกกฎทุกอย่างแล้วก็แค่ airdrop เอง
โอ้
<laughs> เอาเลยเอาตอนแบบงอมงอมเลยเหรอ
ก็ตั้งแต่ไปทำมาแล้วก็คือในกฎอะเขียนผิด จริงๆแล้วก็คือนับตั้ง
อ๋อ
ตั้งแต่ปิดกระเป๋า
ฮะ
ก็เป็นแบบเกือบห้าสิบวิอะในการ
อย่าคิดเองเนี่ยไม่มันไม่มีใครคิดเองเลยพี่มันมันทุกคนทุกคนเล่นเล่น
ขโมยอะ
อ๋อเอาระเบิด
ตามลายลักษณ์อักษรหมดเลยทุกคนอ่ะ
พี่อะไร
เข้าใจปะแบบคนตรงๆอ่ะเล่นตรงๆอ่ะใส่กันตรงๆอ่ะอ่านตรงๆเล่นตรงๆอ่ะ เข้าใจได้ไหม
เนี่ยแต่หนูว่าหนูพอเดาได้ดิ
ก็มีรูปหลักฐานเลยไงพี่รัฐส่งรูปมาให้ดูไง
อ๋อเฮียตลกตลกไม่เป็นไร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 
ไม่เอา เอาง่ายๆหนูรู้ว่าใครแจ้งอะพี่เมฆไม่บอกหนูก็รู้อะ
เออพี่ไม่เห็นไม่บอกผมก็รู้เหมือนกัน
เออจริง
จริง ไม่บอกหนูก็รู้
รู้มือ รู้มือรู้มือ
บอกก็รู้
กอดแค่นี้เกิดอยากเธอ
ก็ ก็ ก็ตอนพี่เมฆ
เฮ้ย
ทำไมเนี่ยไปชนรถมันด้วยสิ
นี่นะไป มา ไปขับเลยไปขับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรับป้าเลย แต่มันเติมน้ำมันด้วยนะ เดี๋ยวผู้ชายผู้ชายดีอย่างไรผู้ชาย ไอ้ผู้ชายมาอย่างมา
ก็เนี่ยตอนพี่เมย์หนูเรียกพวกหนูเดากันเลยว่าแบบอืมเรื่อง airdrop ชัวร์เฮียเดาง่ายจัด
เออเดาถูกเป๊ะ ยันยันคนแจ้งยันอะไรเดาถูกหมดทุกอย่างเฮียโคตรเก่งเลยว่ะยิ่งกว่านักสืบอ่ะ
ไอ้เฮียหรือว่าเรากำลังมี sense วะ
อืม แต่แต่จริงมันไม่ต้องปิดเสียงไม่ต้องอะไรก็ได้ป่ะอันนี้คนอื่น
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดเปิดให้ฉันฟังเลย
เออนั่นแหละคนอื่นมันจะได้รู้คนอื่นมันก็จะได้รู้ไง
ตรงที่ว่าแบบว่าแกว่ากูไม่สนใจเว้ยแกบอกแกบอกว่ากูห่วงคุยกับแชททั้งที่กูยังไม่ได้พูดกับแชทสักคำเลย
ไม่สนใจตอนเขาพูดด้วยเหรอ
เออกูอะกูฟังแล้วกูอ่านกฎที่แกส่งมาให้กูดูแล้วแกก็บอกว่ากูกำลังโฟกัสแชทอยู่คุยกับแชท แชทไม่ได้พูดอะไรกับกูสักคำกูไม่ได้พูดอะไรกับแชทสักคำเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เป็นไรเออ ก็เห็นเห็นเราเงียบไงไม่ตอบโต้ไง
ไม่กูอ่านกฎให้มันละเอียดไงคือแบบที่ไอ้กูงงว่ากิจกรรมมันไม่ได้ระบุว่าแบบเออรอบวงอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแต่กฎมันเขียนว่า
มันเขียนว่ามันเขียนว่า airdrop เฉยๆเช่น airdrop
อ๋อ
ใช่ใช่ผมไปอ่านมาแล้ว safe zone มันเขียนว่ามันเขียนว่า
คือมันกฎมันเก่าอ่ะมันมันกำกวมหลายอย่างเว้ยเราเราที่เราโดนกัน เลยบ้านมันมันเก่าอ่ะแล้วพอแบบเขาไม่ได้อัปเดตอะไรเงี้ย
น่าแต่ แต่อันนี้แบบว่าถ้าเกิดแบบว่าไม่ไม่อยากเสี่ยงเลยนะ อันไหนที่มันแบบว่าเสี่ยงอ่ะแบบว่า กิจกรรมหรือพื้นที่กิจกรรมอันไหนที่มันดูเสี่ยงก็เออไม่ต้องไปมั่งหรอก
ร้านเสื้อผ้า
ไม่ได้ปะ
เดี๋ยวเรามันจอดก่อนเนี่ย
ไม่ไหวละคิดว่าเกมมีเงินจ่ายแล้วนะ
เนี่ยเราเราไปเอาคนที่ยืนดู airdrop วงอื่นได้นะเว้ย ยืนดูรอบรอบนอกอ่ะ
เอาดีหรอ
จะจะ
เมื่อกี้ก็ไปเอามาแล้วไง
แต่ mark mark แล้วนะ
ดีดี
ใครไปยืนดูรอบนอกเฝ้าเฝ้าแฟนเฝ้าอะไรเงี้ย
ถนนสลีปก็อยู่พอดีเลยลองถามดู
หมอนี่หว่า
ปีก อะไร
แค่ห้าหมื่นก็เก็บเต็มไปเฮ้
ไอ้ถุงเหินลงมาจากบ้านชนเสาตายสภาพ
แต่ว่ายี่ถุงนะ
ยกโทรศัพท์ยังยกโทรศัพท์อยู่เลย
มันนานจังวะ
นัวเปล่า
เออ
มีไม้แพ็คขายใช่ปะมีใครขายมีขายปะ
มีครบพี่หน่อย น่ารักที่สุด ก็มันมีแต่แก๊งเรา ถ้ามีแก๊งอื่นมาที่ก่อน
ยังยกโทรศัพท์อยู่เลยอ่ะ
เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น